สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับอาจารย์เก๋พารวย
โอ้อาจารย์เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
นครนายกครับผม
โอ้โห
แน่นอนรู้จักต่ายป่าโมงไหม
เฮ้ย
นี่มาเที่ยวมาเที่ยวแล้วเดี๋ยวมาทำคลิปที่นี่ด้วย
อ่า
หาเลขอะไรกันไป
ตรงนี้ให้จบเลยใช่ไหม
ตรงนี้เลยนี่เห็นทุ่งหญ้าอย่างนี้นี่
โอ้โห
นี่คิดถึงสนามบอลเลย
อ่า
มีตับสนามบอลไหมเราอ่ะ
ขอได้พี่
มาเดี๋ยวขอเทสหน่อย
ได้
โอเคทำไมสนามบอลถึงต้องปูหญ้า
ถ้าปูถนนรถก็วิ่งดิครับ
เฮ้ย
ต่อ
ทำไมสนามบอลถึงต้องเป็นสี่เหลี่ยม
ถ้าหลายเหลี่ยมก็คบไม่ได้ดิพี่
เฮ้ยทำไมอ่ะ
หน้าไหว้
หลังเนียนไอ้ส้มหลังเนียนนะ
โอ้ช่วงนี้แพ้ที่นอนสิวขึ้นกึบเลย
ที่นอนบ้านตัวเอง
ไม่เบิร์ด
เฮ้ยทำไมโกถึงต้องใส่ถุงมือ
ถ้าใส่ถุงกาวเขาก็มาสิครับ
เฮ้ย
ไม่ใช่กาวธรรมดาด้วย
กาวอะไรฮะ
ยูหู
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้โหคึกชิบหายเลยทำไมมาเที่ยวทีไรต้องคึกทุกทีเลย
มัน พอดีแบบอยากสูดอากาศที่ไม่มีเมียบ้างอะครับ
เฮ้ยแล้วทำไมโกถึงต้องมีตะข่ายอ่ะ
ถ้าเป็นตะเคียนก็เป็นพ่อไอ้เบิร์ด
เคียงกันพายนะ
ขายราดหน้าโหตอนแรกเป็นเนื้อหมูสัตว์ทำไปทำมาเป็นเนื้อหมา
เอ้ยเอาแล้วทำไมกรรมการถึงต้องใส่สีดำ
ถ้าศรีสะเกษก็ไกลหน่อยสิครับ
เฮ้ยใส่กันทั้งจังหวัดเลยเนี่ย
ใช่แล้วเด็กพัทยายังไม่เคลียร์เลยจานอ่ะ
ไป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 เรื่องอื่น
เฮ้ยมันเล่นก่อนดี
เฮ้ยไม่เอาแล้ว
เล่นก่อนดี
เฮ้ย
รู้ว่าอกหักพอแล้วโสดอยู่
โสดดิ
มา
เอ้ยอ่ะแล้วก่อนทุ่มต้องทำไง
พี่ล็อกคออะล็อกคอปุ๊บพี่จับมาปุ๊บแล้วฟาดแล้วปุ้ม
อ่ะ เป็นไงลงเตียงเลย
ลงเวทีดิเดี๋ยวมาอยู่เอฟกันก่อนทุ่มไง
กูนึกว่าใส่ลาย
เอ้ ช่วงนี้กำลังเหงาพอดีเลย
เหงาเมื่อคืนนะมึงยิกยิกกับกูมากเลย
อะไรเมื่อคืนนี้พี่ไม่เอาดิ
เอาไปได้ไปเห็นต้นไม้ต้นนั้นไหม
ป่า
อ่า
เมื่อวานเนี่ยกูไม่เห็น
เฮ้ย มันมืดอะที
เอากระดานมา
เอาไป
นี่
มันมีชื่อต้นไหม
นี่
ชื่ออะไร
ต้นพญาอินจันทร์
เอ้า แล้วถ้าอินคา
มาเกมนี้ฉันก็รู้ว่าจะต้องลงเอยอย่างไร
เฮ้ย
อนันตปัจเจเยอปติเทเทนาอปัจจยาอปติเกิดเกิดเกิดมาเนี่ยฮะ
เยอาปาติ โอ้โห อาจารย์มึงทำตั้งหลายเทปมึงมีเงินซื้อแป้งเหรอ
เหี้ยแป้งยังหมดว่ะ
นี่จากมืออาจารย์เก๋ล้วนๆนะครับ
0
เฮ้ย
1
เฮ้ย
5นี่ไง
เฮ้ย
0ดูนะ0 1 5เอ๊
โอ้โหมาแล้วเอาสองตัวสองตัว
ไป 2ตัวท้าย
เฮ้ยพี่เก๋หาได้ทุกอย่างเลยเหรอ
นี่ไง
เฮ้ย
เต็มเต็ม
เฮ้ย
99
99
ครับผม
สองตัวท้าย
ครับ
99
99อันนี้คือเลข
อาจารย์มึงหามาจากไอ้เหี้ยนี่วะ เฮ้ย
เกียร์น้ำมันเกียร์เลยนะมึง
โอ้ยมึงเริ่มช่วยเลยเนี่ย
มันเกียร์ เฮ้ยกูเห็นเลข
เฮ้ยไหน
ตรงนั้นตรงนั้น
ไหน สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงครับน้องๆไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ
ดู มานี่คิด
นี่
ดู2 5 7จบ
ไอ้เฮ้ยอาจารย์
กูมากระดวงกูบอกแล้ว
น้ำมันเกียร์ถุงปุ๋ย
กูไป
อาจารย์
เลขควาย
มันได้จริงเหรอ
ได้ นี่
อันนี้อุ้ย
จับยังไม่ทันจับเลยแม่งเต้นแล้วอ่ะ
อุ้ยของแรงเหรอพี่
จับแล้วเต้นนะ
จริงป่ะไหนไหนไหนลอง
เชื่อมลองดิ
มาเลย
มายัง
มาแล้ว
ลองตีเลย
นี่คือเก้าอี้9นี่9อีนี่4รวมเป็น94เอาเลข
สรุปรางวัลแล้วครับผมนี่ครับรางวัล3ตัวท้าย015รางวัล2ตัวท้าย99รางวัล3ตัวหน้า257รางวัลเลขควายจากอาจารย์เก๋94ครับผม
เฮ้ยสวยนะ ซื้อเลยงวดนี้เต็มๆแน่นอนบอกเลยฮะ
อาจารย์ถ้าเลขอันน่ะ
เลขอันเหรอนี่ไปซื้อได้เลยที่กองสลากพลัสลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายโอนไวใจเต็ม ไปละหมดเวลาของอาจารย์เก๋ละวันนี้อาจารย์เก๋พารวยต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า ฝากตีกระดิ่งสโมกิ้งพันลาม everyday ให้อาจารย์และเพจผ่านไปนะบ๊ายบาย
พาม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 